จากที่กรณีเมื่อวานนี้นะคะ สิบสี่ กันยายน หกแปด ค่ะ ที่เพจของตราดโพสต์นิวได้โพสต์ข้อความในกรณีที่จังหวัดตราด ชายแดนไทยกัมพูชา บ้านชำราก จังหวัดตราด ถูกกัมพูชาลุกล้ำ ตั้งฐานทหารทำการเกษตรในพื้นที่ของไทย ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าว ว่าชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด ด้านหลังจุดชมวิวยุทธการบ้านชำราก ซึ่งมีถนนลูกรังตัดเข้าไปถึงบริเวณชายแดนฝั่งไทย มีการตั้งเสาธงชาติไทยเอาไว้ แล้วถัดออกไปก็จะเป็นแนวชายแดน ตามแผนที่ทหารพบว่ามีการก่อสร้างฐานทหาร ปลูกยางพารา รวมไปถึงมีบ้านประชาชน ซึ่งเป็นดินแดนของไทย แต่ว่ากลับถูกกัมพูชานั้นครอบครองเข้ามาใช้ประโยชน์ จากการตรวจสอบด้วยการวิเคราะห์ตำแหน่งด้วยเทคนิคทางภูมิสารสนเทศจากข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศหรือ Google Earth ร่วมกับแนวเขตประเทศไทยจากแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น พบว่าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ฝั่งตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด มีฝ่ายกัมพูชานั้นลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยจริง จำนวน สาม จุดด้วยกัน จากรายละเอียดข้างต้น เมื่อลงพื้นที่ชายแดน พบว่ามีฐานทหารอยู่จริง มีบ้านเรือนประชาชน มีสวนยางพารา และก็ยังมีคูเลตที่ลุกล้ำเข้ามาด้วย แม้ฝั่งไทยจะรู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นอธิปไตยของไทย แต่ว่ากลับถูกฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาครอบครองอยู่หลายปี แหล่งข่าวเปิดเผยว่าพื้นที่ลุกล้ำดังกล่าวเนี่ยมีมานานแล้ว แต่ว่าไม่มีใครกล้าดำเนินการ รู้เพียงว่าฝั่งไทยได้แจ้งไปยังฝั่งกัมพูชาแล้ว แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือว่ารื้อถอนแต่อย่างใดล่าสุดเพจดังกล่าวก็โพสต์คลิปการสัมภาษณ์ของกำนันชำราก โดยระบุข้อความว่า ตราด กำนันตำบลชำราก ยืนยันเขมรลุกล้ำจริง หนุนสร้างกำแพงกั้นประเทศ ยึดคืนพื้นแผ่นดินไทย โดยผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ตำบลชำราก พบนายพิญโย ดีหลาย เป็นกำนันตำบลชำราก ได้บอกว่าเดิมทีฐานตรวจการของไทยนั้นตั้งอยู่ลึกเข้าไปในฝั่งกัมพูชาแต่ว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการเลื่อนฐานลงมาเป็นฐานชำรากส่วนล่างในปัจจุบัน ทำให้กำลังของทหารนั้นลดลง อาจจะเป็นช่องว่างให้ฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาสร้างฐานทหารได้ แล้วต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดเหตุความตึงเครียดชายแดนด้านช่องบก จังหวัดตราดก็ได้รับคำสั่งให้กลับไปประจำการในพื้นที่เดิม แต่ไม่สามารถจะทำได้ เนื่องจากว่ากัมพูชาเนี่ยครอบครองพื้นที่ไปแล้ว ทำให้ต้องจัดตั้งฐานชำรากใหม่ในที่ตั้งปัจจุบันนี้ ซึ่งกำนันพินโยก็ยืนยันค่ะว่า พบฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาจริง ทั้งตามแนวสันปันน้ำ ถนนสาย เค ห้า ตาม Google Map ก็คือเส้นทาง ห้าสิบห้า ที่เคยใช้สัญจร ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้แล้ว รวมถึงสวนยางพาราของชาวบ้านชาวกัมพูชา ที่ได้ขยายลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย อีกทั้งชาวบ้านไทยที่เคยเข้าไปในป่าเพื่อเก็บหาของป่า ก็ถูกทหารกัมพูชาห้ามเข้า อยากให้ภาครัฐนั้นดำเนินการยึดคืนพื้นที่ที่เป็นของเรากลับคืนมา หากสร้างกำแพงกั้นเขตแดนถาวรได้ก็ควรทำ ต่อมาทางด้านของกองทัพเรือก็ออกมาชี้แจงกรณีฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำดินแดนไทย ตั้งฐานปฏิบัติการ รวมถึงมีชาวกัมพูชาเข้ามาตั้งบ้านเรือน และใช้ประโยชน์ทำการเกษตรบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่ของบ้านชำราก ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด จำนวน สาม จุด ระบุว่าแม้จะรู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นอธิปไตยของไทย แต่ว่ากลับถูกฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาครอบครองอยู่นานหลายปี แล้วก็ไม่มีใครกล้าดำเนินการ รู้เพียงว่าฝ่ายไทยแจ้งไปที่ฝ่ายกัมพูชาแล้ว แต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือว่ารื้อถอนแต่อย่างใด ว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยอ้างตามสิทธิ์ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งเมื่อได้ตรวจก็พบการสร้างสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ก็ได้ทำการประท้วงยื่นหนังสือไปและประท้วงมาโดยตลอดหลายครั้ง เพื่อให้กัมพูชาออกจากพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปันดังกล่าวนั้น ล่าสุดในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา สมัยวิสามัญหรือ อาร์ บี ซี กับทางภูมิภาคทหารที่ ห้า ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ก็ได้หยิบยกประเด็นการรุกล้ำดังกล่าวขึ้นมาอีกครั้ง โดยในพื้นที่ในส่วนที่ลุกล้ำเข้ามานั้น ทางกองบัญชาการก็ได้ผลักดันให้กำลังของฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ลุกล้ำดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากัมพูชายังไม่ยอมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง หรือว่ากลบคูเลตแต่อย่างใด โดยขณะนี้ทางกองกำลังในพื้นที่ได้มีการเฝ้าติดตามสิ่งที่กัมพูชาได้ตกลงไว้ และก็เตรียมจะยกระดับมาตรการขั้นต่อไปหากไม่ได้รับความร่วมมือ